ธรรมะยามเช้าตอนที่ สามสิบแปด เราจะพบว่าแท้จริงแล้วชีวิตมันสั้น เวลานาฬิกาเดินหน้า แต่เวลาชีวิตเรากลับถอยหลัง อะไรที่เรามีความสุข โดยไม่ทำให้คนในครอบครัวหรือคนอื่นเดือดร้อนก็ทำไป รักตัวเองให้มากๆ หาความสุขของตนเองให้พบ ท่านมาได้ถึงตรงนี้ก็ถือว่าเก่งเยี่ยมยอดแล้ว สิ่งที่ผ่านไปแล้วไม่หวนคืนกลับมาได้ หนึ่ง เวลา สอง ชีวิต สาม อายุไข สี่ สุขภาพ ห้า ความผิดพลาด หก ความประมาท เจ็ด ประวัติศาสตร์ สิ่งที่ส่งผลกระทบทำลายชีวิตเรา หนึ่ง ความโลภ สอง ความโกรธ สาม ความหลง สี่ ประมาท ห้า ไม่อยู่ในศีล หก ไม่กินในธรรม เจ็ด โอหัง แปด อวดดี เก้า อวดรวย สิบ อิจฉา สิบเอ็ด นินทา สิบสอง อยากดัง สิบสาม ใจแคบ สิบสี่ ขาดสติ สิบห้า มีหนี้สิน สิบหก ไม่รักษาสุขภาพ สิบเจ็ด คดคนพาล สิบแปด ดูถูกผู้อื่น สิบเก้า ดูถูกตนเอง ยี่สิบ เกียจคร้าน